ครูขออนุญาตที่จะให้ความรู้เรื่องน้ำมันหน่อยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยครูเนี่ยมีความต้องการและเป้าหมายเลยนะ ว่าต้องการทุกคนได้นำความรู้เนี่ยไปสอนต่อ น้ำมันพืชเนี่ยนะคะ โดยปกติถ้าจะได้คุณค่าครบๆคุณต้องกินดิบเท่านั้นครูย้ำอีกทีนะ กินดิบเท่านั้นค่ะ กินดิบเท่านั้นค่ะ แล้วจะกินยังไงครูกรอกไปอย่างนี้ก็ไม่ได้อะครูกินไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะคนทั่วไปเนี่ยกินน้ำมันพืชดิบเนี่ยมันก็จะอ้วกแตกอยู่แล้วถูกไหมคะกินแบบนี้ไม่ได้ ดังนั้นแล้วเราเป็นมนุษย์ที่มีสมองกลไกดีเยี่ยม จึงต้องนำมันมาดัดแปลงให้ได้ค่ะ เพราะว่าน้ำมันพืชมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามิน พวกนี้เนี่ยเนี่ยตามเนี้ยคุณจะเห็นไหมวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม ใต้วิตามินเฮ้ยมันได้มายังไงวะ มันได้มาโดยแบบนี้แหละค่ะเนี่ยเคล็ดลับค่ะ คุณต้องกินมันดิบค่ะ ที่มันเขียนว่าข้างขวดเนี่ยคุณอยากจะได้สารอาหารข้างขวดครบ คุณต้องกินดิบเท่านั้น เพราะเวลาที่คุณเอามาผ่านกรรมวิธีต่างๆ เช่นผ่านความร้อนจบเลยค่ะชีวิต คุณไม่ได้อะไรตามที่เขียนเอาไว้ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นกินน้ำมันพืชต้องกินให้ถูกต้องด้วย คือการกินดิบนะจ๊ะ ดังนั้นแล้วมันจะมีสารอาหารครบเมื่อมันมาอยู่ในน้ำสลัดมันสุดยอดมาก นอกจากคุณจะได้ผลไม้นอกจากคุณจะได้น้ำสลัดสายคลีนไปแล้ว คุณยังกินน้ำมันพืชได้อย่างถูกต้องด้วย